อันนั้นอะไรครับ
อันนี้น้ำจิ้มที่เราสลับ
อ่า
ทำน้ำจิ้มของดีบัวที่เราปรุงมาแล้ว
อ่า
ลองดูหนึ่งสอง แฟ หอยนาใหญ่มาก
บอกอีทไว้เลยนะ ว่ามาแล้วอยากจะกินอันนี้ลงแล้วลงแล้วห้อยลงแล้ว
เข้าไปครับ เนี่ยเสือร้องไห้กินคาเขียงครับ
อ๋อแบบนี้เหรอครับ โอ้ย ไอ้คอนเสิร์ตที่จำได้ว่าคนเยอะที่สุดน่าจะเป็นสุรินทร์นะ ค่าบัตรประตู20 บาทเก็บ 2-3 ล้านอ่ะ สุดยอดจริงมองฟ้าค่ำคืนนี้ฟ้าไม่เปลี่ยนสี มีแสงจันทร์สา
โอ้ โอ้ย แองเลย โดดเดียวเดียวได้ในท้องเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เอามือไปจับปูนาก็งับทันทีจะทำยังไงแมงเม่าไม่มี
เฮ้ย
ตีก็ตีไม่ถูก
ผันปลื้อนั่น ผันปลื้อ
ก็ไม่ตั้งใจตี
เอาค้อนไปช่วยค้อนดิ
ปูมี ตารอบตัวแต่ทำไมหีปูไม่มี เปรียบกับพี่เป็นแค่แมงเม่าที่รอวันบินเข้ากองไฟเบาๆก็ขาดแค่ลมบางเบาก็ปลิว เคว้งคว้างลงลอยตามสายลมแรงก็คอนก็คอนก็คอนเรื่อยไป รู้เธอพอใจ ปิวไปไม่มีพลักพลักพลักเลยหัวใจไม่มีพักเลยแต่พิศวาสตัดไม่ขาดอนาจใจ โอ้ย
นั่น ค้อนไม้ไปช่วยแล้ว
เฮ้ยพี่เป็นใครเนี่ย
เอา ปีห้องค้อนไม้มาช่วยน้องแล้วบ่าววีเอ๊ะ
พี่เป็นบ่าววีผมไม่เชื่อว่าพี่เป็นบ่าววีถ้าพี่เป็นบ่าววีพี่ต้องร้องเพลง ขอนไม้กับเรือได้เดี๋ยว ร้องได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ไหม
ไม่ติด
ไม่ติดเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว
ไม่ติดอีดุยได้อีดุย
นิดหน่อย
เอ้อีดุยเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
โอ้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นา
เฮ้ยของแท้เนี่ย
น ของแท้ไหม
ของแท้ของแท้
ของแท้เล่ค้อนผีลูกค้อนผีลอยอยู่
ของแท้จะต้อง ขอนไม้กับเรือ
นั่นแหละนะค้อนอยู่นะ
นี่นะ
ดีไม่เป็นเรา
ตอนแรกเนี่ยผมจะ พายเรือมาโน่นแล้วก็ร้องเพลงมา
คุณเข้าคุณเข้ากันนี่
ฮะ โอ้
โดดเดียวเดียวได้ในท้องลอง
โอ้เรือนี่อาถรรพ์จริงๆใครมาไม่ล่มไม่ได้นะครับ
จริงเหรอ
โอ้ตายตายตายเอาอย่างนี้แต่พี่เป็นพี่บ่าววี
จ้ะ
พี่พาเรือเป็นไหม
ถ้าสภาพนี้ไม่เป็นแล้ว
พี่มากับใครมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
พอพี่โดดเดียวเดียวได้ในทองลี
ท้องมา
ฮะใครแล้ว
เอ้าเป็นไงลูกอีด รู้สึกยังไงเวลาเรือล่มมันมีความสุขไหมล่ะมัน ยายรู้สึกว่าคลิปนี้ยายมีความสุขที่สุดเลย
เล่นตายได้กัน
ทำไม
เดี๋ยวสภาพ
ตาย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 หมดกัน
โอ
หมดเลย้
ย
พี่บ่าววีอยู่ที่โน่นรู้จักพวก
อะไร
ใส่บงใส่เบ็ดใส่อันนี้ไหม
โอ้บายบายเลยตกเบ็ดตกเบ็ดทำเป็น
บายบายคืออะไร
บายบายคือไงไอ้สบายสบายทำได้เป็น
พี่บ่าววีเป็นคนจังหวัดอะไรนี่
จังหวัดตรังครับ
จังหวัดตรัง
ครับผม
พูดภาษาใต้ได้ไหม
แลกไม่ได้ครับจะบอกจังไดเนาะ ห่วย หนูไล่หนูหลุยหมดเลย
โอ้
โอ้ย
โหเยอะผู้ชม
ยังต้องห้อยยังต้องกบปลา
โอ้ปลาแล้วก็หอย
จบห้อยจริงไหมครับ
กบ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 ต้มกบให้พี่บ่าวกินวันนี้ครับ
โอ้
โหพี่บ่าวกินต้มกบเป็นไหม
ไม่เป็นกินไม่เป็น
เดี๋ยวทำไม่กินเดี๋ยวทำไม่กินเดี๋ยวทำต้มกบแบบอร่อยอร่อยให้พี่บ่าวกินนะครับเดี๋ยวไว้เราจะต้มกันนะครับผู้ชม กลับไว้กลับไว้
โอ้ เจ็บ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  แล้วก็กบพี่ ไอ้ยาแล้วอีเราคิดว่ากบจริงไงเราไปได้แล้ว
พี่
โอ้
ดูมะเขือก่อนนี่
น่ากลัวจริงๆตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละเขาเรียกลูกเครือได้ครับลูกเครือนี่
เขาเรียกมะเขือ
โอ้
ก้อยนี่ก้อยนี่ทำให้พี่บ่าวกินนะครับ
ลองแรกที่ไปกินอีกินค่อย
กินอันนี้มีดเหรอ
มันเบ็ดอะไร น่าดูนะ
เดี๋ยวเราจะมาก้อยกินนะครับ ก้อยมะเขือแล้วก็หลากหลายเมนูครับ
พี่ตั้มขออนุญาตเอารถมาล้างสักคันได้ไหมครับ สภาพไม่ไหวแล้วครับสภาพแย่เลยครับพี่
ช่วยกันล้างลูกเอ้ยแม่นี่ลูกมาช่วยกันล้างช่วยกันล้าง
อะไรเนี่ยไอ้โจ้งเอาน้ำอะไรมาเอาอะไรเนี่ยฟองอะไรเนี่ย ที่เอาที่พวกมึงสบายใจแล้วก็มีความสุข
ล้างน่องล้างในได้ไหมนะเครื่องนงเครื่องในอ่ะ โอ้โหเป็นร่องเลยอ่ะ โอ้โหแน่นอนเว้ย เดี๋ยวนั้นสายเป้ ไม่ได้
เดี๋ยวต้องเช็ดให้แห้งก่อนลูก
ปิดแล้ว
เช็ดให้แห้ง
ผ้าอะไรนี่ให้
ก็ผ้ากันในค่าแค่นี่เขาลูกคัดเงาลูกเอ้ย
ฉีด
เงาเลยลูกคัดเงาโอ้ ยอดดาวมัน
นี่รอยสักอะไรเนี่ยลายอะไรเขาเรียก
เขาเรียกลายพลัง
พังล็อก
พลาดลูก พลาดไปแล้วที่ฉากลายนี่
เอาละครับผู้ชมครับผมก็ยังเปียกอยู่นะพี่บ่าว
ครับ
วันนี้ต้องกินอาหารอีสานแหละ
ครับผม
แล้วก็นี่เป็นเนื้อที่เราซื้อมาจากร้านอิสลาม
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ เราก็ต้องทำให้สุก
ครับ
เพราะว่าพี่บ่าวไม่กินสดเนาะ
มาไม่กินสดครับผม
เดี๋ยวทำอาหารอีสานเคยกินไหมพี่
ก็ชอบอยู่นะต้มขมเนี่ย
น้องผมนะต้องบอกว่าวันนี้ดีใจมากๆครับ
ครับ
พี่ชายที่รักอีกคนหนึ่งเลยที่
ครับ
อยู่ค่ายเดียวกันแล้วมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันหลายๆครั้งแล้ววันนี้เรามาเจอกันในแบบที่เราไม่ได้ทำงานในค่ายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีมิตรมีเพื่อนมีฝูงเยอะแยะมากมายและมีแต่คนรักขอต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่หลวงไก่นะครับต้อนรับพี่หลวงไก่นะครับ
สวัสดี
พี่บ่าววีอาร์สยามนะครับตอนนี้ยศอะไรนะพี่ตอนนี้ยศตรงไหน
ทหารก็ยศเรืออากาศตรีครับ
ยศเรืออากาศตรี
ครับ
เอ้า
ครับ
วันนี้ที่เอาไว้ต้อนรับพี่บ่าวครับ
ว้าว
มีหอยนาผู้ชมอันนี้
นี่
หอยนาใหญ่มาก
ผมไม่เคยกินแล้วนะอันนี้เนี่ยวันนี้บอกอีทไว้เลยนะ ว่ามาแล้วอยากจะกินอันนี้
ตัวใหญ่มากจริงๆแล้วก้อยก็อร่อย
จริงเหรอครับ
ก้อยใส่มดแดงแบบ
โอ้
อุปกรณ์ที่เราใส่ไปก็จะมี
ครับ
เอาไว้ลวกหอยนะฮะนี่พวกข่าตะไคร้ พวกใบมะยมอะไรพวกนี้
ใบมะยมกันเนอะ
ใช่ครับใบมะยม
เขาเรียกใบมะยมอารมณ์ดีลูก
โอ้ใบมะยมอารมณ์ดี
จ้ะ
อันนี้คือต้มหอยก่อนแล้วก็จะมี เนื้อขาลังแบบ ลวกจิ้มอ่ะ
อันนี้ลวกจิ้มนะส่วนไหน
เนื้อน่องลายเนื้อน่องลาย
มันส่วนไหน
อันนี้น่องลายพี่
ตรงนี้ไหมที่เอาไปลวกจิ้มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะที่อร่อยๆเนี่ย
นี่อะไรพี่เอาไปลวกน่องลายลวกจิ้มพี่
ไอ้น่องลายดิบๆอย่างเงี้ยกินไอ้แบบจุได้ไหม
ก็ได้แต่ว่าไม่นิยมนะพี่
มันเหนียว
ต้อง มันเหนียวอ่ะ
จ้ะ
และส่วนเนื้อไหนอีที่ก็ทำไปกินจุอ่ะ
อ๋อต้องอย่างพวกเนื้อสันหรือว่าเนื้อขาก็ได้พี่
โอ
เนื้อสัน้มันจะนิ่มหน่อยเอาแล้วครับเราเหมือนเราอยู่บนสวรรค์อีกแล้วเมฆมาแล้ว
อ๋อนี่มีการอันนี้ควัน
เหมือนอยู่บนสวรรค์ กูจะร้องไห้
ไม่เคยไปรายการไหนเป็นอย่างนี้ไหมพี่ พี่บ่าววีเป็นคนจังหวัดตรัง
จังหวัดตรังครับ
ตอนนั้นผมจำได้ว่า
วะ
ผมเข้ามาเป็นโปงลางสะออนก่อนพี่บ่าวน่าจะประมาณปีหนึ่งละมั้ง
ใช่ครับเรามาไล่ๆกัน
แล้วผมจำเหตุการณ์ที่ผมเจอพี่บ่าวนี่ตอนที่ผมเดินอยู่บนอาสยามแล้วก็ผมกำลังดูบอร์ดอยู่
ครับ
พี่บ่าวเดินมาทักผม
วะ
ไอ้สวัสดีน้องอีทน้องอีท นั่นแหละผมจำได้ว่าผมเคยทักพี่หลังจากนั้นก็เพลงนี้ก็ดังเลย
ครับ คนมา
ไอ้เพลงแรกก่อนที่
อันนี้กัน
ฝักฟ้า
ฝากฟ้า
มองฟ้ากำคืนนี้
โอ้รู้จักกันไม่รู้จักกัน
พี่บ่าวมาเข้าอาสยามได้ไงพี่
ส่งเพ่น เพลงมาครับ ใส่ส่งไปรษณีย์
อ๋อ
ไม่รู้จักไปเลย
ตอนนั้นเป็นนักร้องหรือยัง
ยังครับ
เป็นนักร้องที่ร้องตามผับบาร์ไหม
ลงในผับในบาร์
โอ้เป็นวงใต้ใช่ไหม
อยู่ลพบุรีนู่น
พี่บ่าวเนี่ยเป็นนักร้องตามร้านอาหารที่ลพบุรี
อยู่ ลพบุรีอยู่ลพบุรีครับผมครับ
แล้วก็ทำ
ส่ง
demo
ทำ demo ส่ง
ทำเป็น demo นี่เป็นเพลงอะไรที่ส่งมาตอนนั้นพี่แต่งเองหมดเลยไหม
มี10 เพลงนะ แต่งเองหมดเลย10 เพลง
โอ้
มีแต่มีเพลงฝักฟ้าที่เข้าไปอยู่อัลบั้มแรก แล้วก็ที่เหลือก็มีแนวสายันบ้างพงพัดบ้างพงเทพบ้าง
โห
มาริโอน่าไม่เป็นตัวเองอะ
แสดงว่าเป็นนักแต่งมาตั้งแต่โน่นแล้วใครที่เป็นคนรับของพี่ฟัง
พี่นูมิเตอร์ครับ
พี่หนูมิเตอร์เป็นคนที่ทำให้มีผู้ชายคนนี้
ครับ ครับพี่นูมิเตอร์ครับ
บ่าววีนะครับอีกคนหนึ่งเลยตอนนั้นพี่หนูมิเตอร์ให้เพลงไปร้องเหรอครับพี่
ครับ มีจริงใจแม่ลอกอจำได้ไหมชุดแรก
โอ้โหดังมาก
คิดถึงลมว่าว แล้วก็นั่นมีในชุดแรกอันนั้นชุดแรกก็เลยก็ส่งไปให้เราลองดูไอ้เพลงฝากฟ้านี่มันอยู่ใน track ที่7นะ ไม่ได้อยู่ใน track แรกๆเลยไม่ใช่เป็นเพลงโปรโมทด้วย
มองฟ้าค่ำคืนนี้ฟ้าไม่เปลี่ยนสีมีแสงจันทรา
แต่ไปอยู่ใน
ชมดูด้วยนะ
track ที่ 7ไม่คิดว่าจะโด่งจะดังไม่คิดว่าคนจะรู้จัก เอาแล้วเว้ยห้อยลงลง
ใส่หอยเข้าไปครับ
ลงแล้วลงแล้วห้อยลงแล้ว
เกลือด้วยใส่เกลือเข้าไปนะพี่บ่าวนะใส่เกลือเข้าไปด้วยมันจะได้นัวๆ
ใส่เกลือครับ
จ้ะ
ขอฝาหม้อหน่อยนะ
ลำภาษาอีสานมันแปลว่าอะไรเนาะ
ลำนี่แปลว่าเอาลำให้หมูกินลำหรือว่าฟ้อนแต่ถ้าทางเหนือลำก็คืออร่อยใช่ไหมเออ
อร่อย โอ้ย
อะไรฝาหม้อมึงเนี่ย
ก็พี่บอกว่าขอฝาหม้อ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ฝาหม้อธรรมดานะเรียกอะไร
ครับ ผ้าอะไร
ฝาหม้อ
ใส่ไม่ได้ไอ้นัทเนี่ยมันใส่ไม่ปิดไม่ได้เนี่ย
มันปิดไม่ได้เอาไม้แล้วครับ
มึงต้องมีสมองบ้างสิ
เอาอันไม้
ไปเอาใหม่มาเอาเล็กกว่านี้เอาเล็กๆเอามา
เอ๊ะร้านนี้มันปั่นปื้อนี่ อี
อันเล็กก็เล็กเลยลาวอันใหญ่ใหญ่ลาว
ฮะ
เอออันเล็กก็เล็กไปอันใหญ่ก็ใหญ่ไป
นี่ร้านนี้มันปั่นนี่
มันได้ครึ่งเดียวนะเนี่ย
มันไม่ใช่ลูกต้องใช้ทางนี้
ยังไง
ทางไหนครับ
ใช้ทางนี้
จะลาดจริงร้านนี้
อันนี้ออกมาชุดแรกปุ้ม
ที่เหลือก็เป็นเพลงแล้ว ครับ
ฝากฟ้าดังเลย
ฝากฟ้าครับ
ขึ้นยังไงนะพี่ลองเลย
มองฟ้าค่ำคืนนี้ฟ้าไม่เปลี่ยนสี มีแสงจันทร์สา
แสงกันทา
โอ้ติดใต้นิดนึง
อ๋อแสงกันซา
แสงจันทราแต่ว่าติดใต้ไงเมื่อกี้พอดีว่ามันติดนั้น
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวมาแล้วต้องชิมหน่อยนิดนึง
ได้ครับ
อันนี้ต้ม น้ำปรุงเขาเรียกว่าน้ำปรุง
น้ำปรุง
จ้ะ
อันนั้นอะไรครับ
อันนี้น้ำจิ้มที่เราสลับ ทำน้ำจิ้มของดีบัวที่เราปรุงมาแล้วลองดูหนึ่งสอง
แม่ ไม่
อะไร
กินน้ำ
น้ำน้ำน้ำใส่กระบอก โดนน้ำให้พี่เขาเดี๋ยวเปิดให้
กูกิน เหี้ยกูว่ากูกินกระท่อมมาเมื่อกี้
เป็นไงแล้วพี่บ่าว
ลอย
ร้อย
เอาใบนี้มาแก้เอาใบมาแก้ จะได้ไม่ยังขม ตัดหน่อยตัดหน่อย
กินได้จริงเหรอ
เอ้ยแก้
ดีขึ้น
ดีไหมดีขึ้นไหม
ตอนนี้ไว้แก้ตรงนี้ที่ปลูกไว้นะ
ใบอะไรใบอะไร
ใบมะเขือเอา
กินได้ไหม
กินไม่ได้
หยัดไหม
ใครเขากินใบมะเขือกันเรา
สมานปากด้วย
จะม่านปากแปลว่า
เป็นยังไงพี่
มัน
สมาน
รสชาติมันร้อย
มันร้อย
มันร้อยแต่มันขมมัน ถึงไม่เคยกินนะ ไม่เคยกินถึงอันนี้เลยต้อง
ทำน้ำจิ้มทำน้ำจิ้ม
พริกพงพริกป่น
โอ้สุดๆเฮ้ยร้อยกว่าแล้ว
ลอยลอยลอย
โอ้ย
อีกอันนึงก็คือจะทำเสือร้องไห้ก้อยนิดนึง
โอ้ชอบ เสือร้องไห้เนี่ยอ๋อนี่น้ำจิ้มมันเสร็จแล้ว
นี่ ผมขอชิมหน่อยพี่โอ้โหเสือร้องไห้ผู้ชม
นี่เหรอ
เนี่ยที่ร้านมีข้าวเหนียวเป็นแบบนี้ ขออนุญาตนิดนึงนะผู้ชมนะเห็นเนื้อแล้ว
อ๋อเนี่ยถ้าจะกินกินแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยเสือร้องไห้กินคาเขียงครับ
อ๋อแบบนี้เหรอครับ โอ้ย
อืม อืม อืม
สุดยอดแล้ว
อร่อยมาก
สุดยอดแล้วอ๋อไอ้นี่ทุกแล้ว เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ได้กินหอยนี้คมติดคออยู่เลยอีท
พี่บ่าวลอง อันนี้ลองแบบว่านี้ก่อนนะ
อ่ะมาอีททำให้ดูหน่อย
อันนี้มันสดๆเลยเมื่อกี้ยังไต่อยู่เลยนี่พี่
อ๋อพันนี้นะ พันนั้นนะ
ลองดู
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มมั้ย
ยังก่อน
ชิมสดๆก่อนลูก
ชิมสดก่อนมันจะหวานครับ อันนี้มาที่ร้านก็จะได้กินนะครับแล้วแต่วันบางวันหอยก็จะโตๆบางวันก็แล้วแต่คนส่งทางส่งมามันก็จะ
อ๋อร้านดิสมีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่
ใช่ครับแล้วแต่ที่ส่งมาแล้วแต่วันด้วย
เชิญ อร่อย
เป็นไง
นี่กังเลยในชีวิตเลย กินร้อย
ฮะหวาน
หวาน
มันจะหวานผู้ชม
กินร้อย นี่แต่ร้านมาถึงก็สั่งได้เลยนะ
ได้ครับ
ญาติพี่น้องญาติ น้ำจิ้มลอยว่ะ
เป็นไงพี่
ร้อย แล้วแต่ตัวนี้
ผมจะต้มขมให้พี่กินแล้วคราวนี้แล้วขอนไม้มันมาชุดไหนอ่ะพี่
ชุดสอง
ชุดสอง โอ้ขอนไม้นี่ใครแต่งอ่ะ
พี่เจิงสอนนครเจริญ
แล้วมีเด็กวิดีโอโอ้โห
ใช่
มาทำเป็นซีรีส์นะ
ใช่ทำซีรีส์ครับ
ขอนไม้กับเรือไปฟังนิดนึงครับ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
นี่ น้องบิวกัลยาณีก็ลองตอบด้วย
ครับเป็นเพียงสองเราตบมาถึงเป็นหายล่วงไปเลย ขอบคุณที่ยังรักกัน
แล้วทางใต้เนี่ย แรกๆในเพลงใต้เริ่มมาหรือยังอาสยามก็เราก็เริ่มมาตั้งแต่นกไก่มาก่อนใช่ไหม
ไม่ล่วง ไกลกั้นใจพี่ล่วงก่อน
พี่หลวงแล้วก็น้องบิวเนี่ยมาหลังก่อนหรือก่อนพี่ บิวกัลยาณี
น้องไปล่างผม
อ๋อ โหเพลงดังพี่เยอะมากเลยนะมีอะไรมั่งเนี่ยถ้าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ต
ผมมาเรือแมลงเม่าเอาใจมาชุดหลังนะ
โอ้แมลงเม่าด้วยนาง
มันมาแก่ๆนกหาฟ้า
อ๋อ ครับ
ไม่มีประโยชน์หลายเพลงหุ่นไลกา
หุ่นไลกานี่หุ่นไลกาก็ชอบ
ที่หุ่นไล่กากางแขนก็เพราะรอแฟนกลับมา
หุ่นไลกานี่คนแต่งบ้านเดียวกับอีทเลยนะ
จินนี่ใช่ไหม
ใช่น้องครับ
ใครจะรู้ว่า นักเรียบเรียงโอ้โหอันดับต้นๆของประเทศตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ตอนนั้นแต่งเพลงหุ่นไล่กาเพลงใต้ให้กับพี่บาวอ่ะ
หุ่นไลกา จริงนี่คือจินนี่เป็นผู้เรียบเรียงสายอีสานนี่รู้จักหมดเลย
เพลงที่จินนี่ทำมีโอ้โหตั้งแต่ก่อเสาเถียงตั้งแต่โอ้โหทุกเยอะมากอ่ะ
โอ้ หลังจากหุ่นไลกามาหมดเลยเพราะหุ่นไลกาเป็นเพลงแจ้งเกิดของจินนี่ครับ
ผู้ชมครับอันนี้ต้มทำต้มขมนะฮะสูตรที่ร้านเราขมอำลำ
ร้อย อำ
นิดนึงนิดนึง
ลำ
อยู่ที่อาสยามเนี่ยกี่ปีพี่ เซ็นสัญญากี่ครั้งเนี่ย
2 ครั้งครับครั้งละ8
โหครั้งละ8 ได้วะ
แต่ครั้งหลังนี่7
เป็น 15 ปี
รู้สึกว่าจะ 15 ปีย่าง16อ่ะ
ตอนนี้พี่บ่าวเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมไม่มีค่ายแล้วครับ
เขาไม่ให้พี่อยู่หรือว่ามันหมดสัญญา
หมดสัญญาครับ
หมดสัญญา
ครับ
เฮ้ เอาก็ต้องดีใจสิ
ก็ดีใจดีใจ
ดีใจไม่ใช่ว่ายังไงนะคือไม่มันเป็นความอิสระ
อิสระจะทำ
ตอนนี้ก็รับงานได้เองแล้วสิ
รับงานเองได้แล้วครับแต่คำว่าพระคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหม
นี่มันครับ
เพราะเขาให้โอกาสเรามาตั้งแต่วันแรก
ใช่
แล้วก็ยังทำงานร่วมกันกับอาสยามอยู่บ้างใน้บางชิ้นในบางงานครับผม
โอ ตอนบูมบูมเลยเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ขอนไม้กับเรือตอนนั้นทัวร์คอนเสิร์ต โอ้โหที่ไปส่วนมากไปใต้ใช่ไหมหรือว่าทั่วประเทศ
โอ้ทั่วประเทศเลย
งานพี่ไปโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะ
ทั่วเลยทั่วเลย ทั่วประเทศ ไอ้คอนเสิร์ตที่จำได้คนเยอะที่สุดน่าจะเป็นสุรินทร์นะ สุรินทร์
งานช้างนะ
งานช้างครับ
งานอัฒจันทร์เต็มล้นเนอะ
ค่าประตู20 บาทเก็บ 2-3 ล้านอ่ะ สุดยอดจริงช่วงที่ขอนไม้มันพลิกมันก็ไปไหนก็คนเยอะธรรมดายุคนั้นนะ มันก็แต่
ทัวร์คอนเสิร์ตวันหนึ่งเยอะๆประมาณกี่ที่เลยพี่
ส่วนมากเป็นอย่างนี้พี่มีวงไง
พี่ไปเป็นวง
ส่วนมากจะไปวงพอไปวงในการที่เราจะไปเซ
มันจะลำบากในการเซตของหน่อย
ตอะไรอะไรบางครั้งก็ตัดใจว่ายอมรับงานเดียว บางวันก็2 งานเท่านั้นเองไม่เคยเกินนั้น
นี่ผมครับต้มขมนะฮะ
ของชอบเลยเนี่ยต้มก้มเนี่ย
ก็ผักใส่นั่นนึงเรียบร้อยอันนี้ก้
อันนั้นน่ะ
อยเสือนะครับผู้ชม
ที่เด็ดไปแกนายโทรมาถ่ายรูปผมถ่าย
ขมๆเลย
ผมขอชิมก่อนได้ไหมนี่
ชิมเลยพี่
มันอยู่ไม่ไหวแล้วนะต้มขมกับ ปลารายนี่บ้านเราเรียกผ้ารายจัดไปก่อนเนาะ
แจ่มเลยครับจริงๆนะแล้วแต่คนส่วนมากบางคนก็ใส่เลือดแต่ผมไม่ใส่อันเนี้ย
อ๋อลองเลขครับ
เดี๋ยวให้ลวกอันนี้ มันจะขมๆนะพี่
ร้อย มันกลมๆเนี่ยมันสุกนะมันสุกเลยมันกินร้อยแต่มันกินร้อยนี่
ครับ มาพี่น้องมา ก้อยเขือนะครับนี่ ก้อยเสือห้องไห้
อืม โอ้ย กินร้อยมา ป้าเลย นี่ทำที่ร้านขายอย่างนี้เลยใช่ไหม
ห้ามขาย
โอ้ทำแบบนี้ต้องสั่งกินเลยนะแบบนี้
เดี๋ยวผมลวกนะ
ไอ้ส่วนที่ขมมันเนี่ยคือ
คือดี
ดีมันใช่ไหม
ดีครับ
แล้วเอามาต้มสุก
ครับ
เนี่ยครับแล้วสำคัญครับ ไม่คาวอันนี้สำคัญเลย
อันนี้อีกแบบหนึ่งประเภทปลา ต้มปลาแซลมอนใส่ผักกระแยง สไตล์อีสานบ้านเฮา
นี่ปลาแซลมอนนะครับ อันนี้มันจะได้ความแซ่บอีกแบบ
ใส่แบบเปรี้ยว
เปรี้ยวๆนิดๆไอ้นี่มันจะนัวไปแต่ ข
ๆขมเลย
มๆนิดๆ
ตอนนี้พี่บ่าวทำอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มีเล่นละครอีก แล้วก็มีรับทำเพลงทั่วไป แล้วก็จะเปิดช่องตัวเอง ช่อง YouTube นายหัววี
นายหัววี
ใครๆจะสาระไม่สาระสนุกสนานคอนเทนต์ต่างๆ
นายหัววีนายหี
หัวหนา
ผมมาชื่อวีแต่คนใต้มักจะเรียกนายหัวนะพอยิ่งโตขึ้นจะเรียกนายหัว
นายหัว
แล้วก็อย่าไปผวนมันดิ
จ้ะ
อันนี้คือน่องลายลวกจิ้มกับน้ำจิ้มนี่พี่
มา
ลองดู
อู้ร้อนร้อนร้อน
จบ นี่ มานี่เลย
มาแปะหน่อย
นี่เป็นพนักงานในร้าน
วันนี้น้องรุ่นแล้วไหม
มาดิ
ไอ้รุ่นคืออะไร
รุ่น
เปาะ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 
แล้วภาษาอีสานล่ะรุ่นภาษาอีสานคือ
อี ไม่ลึกกว่านี้ไหม
มีแล้วเลย
ไม่รุ่นนี่เขาลึกกว่านี้มีไหม
ภาษาใต้วรรณคำเสนอคำว่า
รุ่น
ลุน
นี่มาทำงานนานปีนี่น้องรู้สึกช่องแซงมั้งไหม
โอ้ยชงเซ็งกันบางเทียนเดี๋ยวบอกโอ้ย
อ๋อเนอะ อารมณ์ช่องแซงมันเลยเกิดขึ้น
ซองแสงคือพรศักดิ์ส่องแสง
ไม่ใช
ถอนหายใจพร้อมกันด้ว่ย
ซองแซง
ส่องแสง
ซองแซงคือแบบ
สองแสง
ซองแซง
สองแสนโอ้ย
ชาย ซองแซง
มันคือ ส่องแสง
เออเอาแล้วไปนะ
ซองแซงแปลว่าหงุดหงิด
หงุดหงิด
โอ้ซองแสง
แต่ว่าคุณหงิด
แปลว่าหงุดหงิดซองแสง
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสานซองแสงคือ
หนหวย
หนหวย
เอาภาษาอีสานบ้างให้ทางนี้เขาฟังบ้าง
มา
เลือดตน
เหลือตนเลือดตนเนี่ย
เลือดตน
เลือดแต่ตนไหมน้อง
น่าจะ
เลือดแต่ตอ
ไม่ใช่เลือดต่อ
เหลือตน
อ๋อต้นนี้โยนนะ
ไม่ใช่
เลือดเลยเลือดตนเนอะ
เลือดตน
โอเคขอบคุณน้องปุ้ยนะใครมาทานอาหารอีสานที่นี่น้องปุ้ยคนใต้
น้องปุ้ยวัดดี นี่คนตายก็ยังครับมาหาน้องปุ้ยได้ครับ
ผู้ชมครับมะเขือ
โอ้ นี่ข้างร้านเลยนะนี่ข้างร้านเลย นี่อ๋อ อ่ะเอากินอย่างนั้นนะพี่ก็ขออย่างนี้มา พี่น้อง
หยัด
ตอนนี้พี่บ่าววีนะครับไม่ได้สังกัดค่ายแล้ว
ครับ
ใครอยากจ้างอยากอะไรก็ติดต่อได้
ติดต่อได้ครับ
ทางไหนพี่
ทางช่องทางไอเฟซบุ๊ก วีรยุทธ์นามช้าบ่าววี
อืม
เข้าไปใน inbox หรือว่าเพจบ่าววีอาร์สยามก็ได้
อืมอืมอืม
หรือว่าเบอร์โทรครับ
อืม
092-081-4992 ครับ
ตอนนี้ก็ ทำอะไรไหมเห็นไอ้ข่าวว่าทำธุรกิจด้วย
ครับก็มีบ้างครับทำ
อะไรขายปลาทูอะไรพี่
ปลาทูหอมอบโอโซนครับ
ถ้าใครสนใจก็
เข้าไปได้ที่เพจนะครับ บ่าววีปลาทูหอมอบโอโซนครับ
ก่อนที่พี่จะมาเป็นนักร้องในผับเนี่ยพี่บ่าววีครอบครัวร่ำรวยหรือว่าปานกลางหรือประมาณไหนพี่
ก็โดยปานกลางนะอิแต่ก็ไม่ได้จนขนาดว่าลำบากมากมาย
อ๋อ
พี่มาเรียนรามอยู่ จบเรียนรามไม่จบไอ้อิ
ครับ
พอมาเรียนรามได้ปีพี่ก็ รู้สึกว่าเอ้ยไปสอบทหารดีกว่า ก็ไปสอบทหารด้วยก็เอาได้ไปลองสอบดู
วันนี้ก็ถือว่าได้มาพูดคุยนะครับพี่ๆน้องๆ
ครับ ครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ กิจกรรมเพื่อ สังคมเนี่ยบอกเขาได้เลยแล้วก็เป็นคนที่มีแต่พี่มีแต่น้องมีแต่คนรักนะครับฝากไว้ด้วยนะครับต้องขอบคุณมากเป็นเกียรติกับสะแตกแดกตับ
ก็ขอบคุณอีทด้วยครับแล้วก็ขอบคุณ ร้านสะแตกแดกตับนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาได้ครับแล้วอร่อยจริงๆครับก็
พี่น้องครับขอบคุณมากๆครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณอีทครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ยายโจ้ครับสวัสดีครับ